นี่อีกเป็นภาพมุมสูงนะครับ ที่ เราใช้ปั๊มหางของร้าน สมหวัง ท่อแรงดันสูง นะครับ ที่สูบบ่อขึ้นมาบ่อขนาดนี้นะครับ เราเริ่มสูบ วันนี้นะฮะ เริ่มสูบวันนี้ ก็เวลาประมาณ เก้าโมงนะครับ ก็ดูว่าจะใช้ ระยะเวลาในการสูบ สักกี่วันถึงจะแห้งนะฮะเดี๋ยวจะรายงานให้กับทาง ร้าน สมหวัง ทราบอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับ ร้านท่อแรงดันสูง สมหวัง จำหน่ายและดูแลลูกค้าทั่วประเทศนะครับขอบคุณครับ